เพื่อนรัก ในวิดีโอนี้ Network Marketing Academy จะแนะนำให้คุณติดตั้งแอปพลิเคชัน Gboard เพื่อช่วยให้คุณสื่อสารได้ทั่วโลก แม้ว่าคุณจะไม่รู้ภาษาต่างประเทศก็ตาม ตอนนี้ฉันจะจำลองให้คุณเห็นว่าหลังจากที่ฉันติดตั้งแอปพลิเคชัน Gboard แล้ว ฉันสะดวกแค่ไหนในการติดต่อกับเพื่อนต่างชาติ สมมุติว่าฉันส่งข้อความหาเพื่อนต่างชาติผ่าน WhatsApp หลังจากที่ฉันคลิกที่ช่องป้อนข้อความ แป้นพิมพ์จะแสดงแบบนี้ จากนั้นฉันคลิกที่จุดสามจุดและเลือกไอคอน Google แปลตอนนี้แป้นพิมพ์บนโทรศัพท์ของฉันมีสิ่งต่อไปนี้ ขั้นแรก มีการตั้งค่าภาษาที่จะแปลทางซ้ายคือเลือกภาษาเพื่อป้อนข้อความของฉัน ด้านขวาคือการเลือกภาษาที่จะแปลให้เพื่อนของฉัน ประการที่สองมีช่องพิเศษสำหรับฉันในการพิมพ์ข้อความในภาษาของฉันหรือไม่ เมื่อฉันพิมพ์ข้อความในภาษาของฉัน ข้อความนั้นจะแปลเป็นภาษาของเพื่อนฉันทันทีในช่องด้านบน ถ้าฉันคลิกปุ่มลูกศรข้อความจะส่งถึงเพื่อนของฉัน ฉันสามารถเปิดไมค์และพูดและแปลได้ เพื่อนของฉันก็เลยติดตั้ง Gboard เหมือนกับฉันและเพื่อนของฉันก็ส่งข้อความหาฉัน มันจะแปลเป็นภาษาของฉันโดยอัตโนมัติเพื่อให้ฉันเข้าใจ คุณรู้สึกดีไหม เพื่อนรัก ล่าสุดผมจำลองบนโทรศัพท์โดยใช้ระบบปฏิบัติการ Android และตอนนี้จะจำลองบน iPhone ให้ดูกัน ก่อนอื่นฉันเลือกเพื่อนที่จะส่งข้อความถึง จากนั้นคลิกไอคอนลูกโลกและกดแป้นค้างไว้ ต่อไป ฉันจะเลือกแป้นพิมพ์ Gboard จากนั้นฉันคลิกที่ไอคอน Google แปลภาษาแล้วเลือกภาษาในการแปล หลังจากที่ฉันพิมพ์ข้อความเสร็จแล้ว ฉันคลิกปุ่มแปลภาษา จากนั้นจึงคลิกปุ่มลูกศรเพื่อส่งข้อความ ถ้าฉันต้องการส่งข้อความอีกฉันจะปิดข้อความเก่าและพิมพ์ต่อไป เพื่อนรัก ตอนนี้ฉันจะแนะนำคุณในการติดตั้ง Gboard ดังนี้ ขั้นแรกแนะนำให้ติดตั้งบนโทรศัพท์โดยใช้ระบบปฏิบัติการ Android โดยไปที่ ซี เอช Play หาแอปพลิเคชัน Gboard แล้วดาวน์โหลดหลังจากดาวน์โหลดแล้วให้ติดตั้ง และหลังจากติดตั้งเสร็จให้เปิดแอปพลิเคชัน และตั้งค่าตามขั้นตอนเหล่านี้ เมื่อตั้งค่าแล้วคุณสามารถใช้งานได้ตัวอย่างเช่น คุณเปิด WhatsApp เพื่อส่งข้อความถึงชาวต่างชาติ ขั้นแรกคุณคลิกที่กล่องข้อความเพื่อให้ปรากฏบนแป้นพิมพ์ จากนั้นคุณคลิกที่จุดสามจุดคุณเลือกไอคอน Google แปลภาษา จากนั้นคุณเลือกภาษาของคุณและภาษาของเพื่อน ตอนนี้คุณสามารถส่งข้อความในภาษาของคุณเอง และส่งข้อความที่แปลแล้วให้เพื่อนของคุณ เพื่อนรัก หากคุณใช้ iPhone ให้ติดตั้ง Gboard ดังนี้ไปที่ App Store จากนั้นค้นหา Gboard จากนั้นดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Gboard ลงในโทรศัพท์ของคุณหลังจากดาวน์โหลดแล้วให้เปิดแอปพลิเคชันและตั้งค่าตามขั้นตอนต่อไปนี้ เป็นอันเสร็จสิ้นการติดตั้ง Gboard ตอนนี้คุณส่งข้อความถึงชาวต่างชาติผ่านแอป Gboard บนโทรศัพท์ได้แล้ว คุณสามารถส่งข้อความถึงเพื่อนของคุณผ่านทาง Facebook WhatsApp ทาง Telegram ทาง Zalo หรือเครื่องมือส่งข้อความอื่นๆ เพื่อนรัก Network Marketing Academy เพิ่งสอนวิธีใช้ประโยชน์จากโซลูชันสำหรับการสื่อสารทั่วโลก แม้ว่าคุณจะไม่รู้ภาษาต่างประเทศก็ตาม หากคุณต้องการสัมผัสกับโซลูชันที่น่าทึ่งนี้ทันที ให้ติดตั้ง Gboard บนโทรศัพท์แล้วฝึกฝนทันทีกับคนที่แนะนำคุณให้รู้จักวิดีโอนี้ ขอบคุณที่รับชมวิดีโอและขอให้โชคดี สวัสดีครับแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับ